สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันในดกอีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมาสาธิตวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปยังสถานีขนส่งเอกมัยนะครับผมซึ่งเราก็เคยรีวิววิธีการเดินทางไปยังสถานีขนส่งหมอชิดใหม่ก็แล้ว สาธิตการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปยังสายใต้ใหม่ก็แล้วว่าเราจะต้องต่อรถยังไงอะไรยังไงเดินไกลแค่ไหน เราก็ทำมาแล้ว แต่ในคลิปนี้ครับเรายังไม่เคยรีวิวแล้วก็สาธิตวิธีการเดินทางไปยังสถานีขนส่งเอกมัยเลยสักครั้ง เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมารีวิวแล้วก็สาธิตไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการเดินทางเหมือนหรือแตกต่างจาก 2สถานีขนส่งที่ว่ามาทั้งหมอชิดและก็สายใต้ใหม่ยังไงบ้างและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม พร้อมๆกันได้เลยครับ ว่าจะมีวิธีการเหมือนหรือแตกต่างยังไงหากพร้อมแล้วไปชมกันครับผม สำหรับในตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับซึ่งสถานีรถไฟฟ้า BTS ก็จะอยู่ ใกล้ๆกับย่าน CBD ที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพมหานครเลยนั่นก็คือย่าน สีลมศาลาแดง และที่สำคัญสถานีศาลาแดงเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT ที่สถานีสีลมได้นะครับ โดยอาจจะเดินไปประมาณสัก 100-200 เมตร ก็อาจจะถึงสถานี MRT สีลม เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้นะครับผม ซึ่งถ้าเราลองดูในแอปของ BKK Rail เนี่ย ถ้าเราเดินทางด้วย BTS อย่างเดียว แล้วก็ไปเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีสยาม เราก็จะใช้เวลาประมาณ 17 นาทีเท่านั้นที่จะเดินทางจากศาลาแดงไปยังสถานีเอกมัย โดยการเปลี่ยนรถที่สยามนะครับ ส่วนถ้าใครจะเดินทางจาก MRT แล้วก็ไปต่อ BTS เนี่ย อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานานกว่า รวมทั้งเวลาเปลี่ยนรถก็อาจจะต้องเดินทางไกลกว่า และที่สำคัญค่าโดยสารก็จะแพงกว่ากันถึง 52 บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีที่ถูกที่สุดเร็วที่สุดดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีศาลาแดงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ระบบของรถไฟฟ้ากันนะครับผม โดยสำหรับเกตทางเข้าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็จะ เป็นมาตรฐานของ BTS นั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกัน โดยจะมีป้ายทั้งสองฝั่งนะครับ โดยฝั่งซ้ายก็จะไปบางหว่านะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นสนามกีฬา เราจะไปเปลี่ยนขบวนรถที่สยามเนาะ เราก็จะไปฝั่งสนามกีฬานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปยังชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้ากันเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีสยาม แล้วก็เปลี่ยนรถที่สถานีสยามเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานีเอกมัยอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ ถึง ชั้นชานชาลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอการโดยสาร บริเวณแถวๆนี้แหละ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสถานีเอกมัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รอรถไฟฟ้าแถวๆนี้แหละ โอเค ไม่นานนักก็ BTS ก็มา ถึงสถานีศาลาแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น รถไฟขบวนนี้แหละครับ โอเคเราก็ เข้ามาภายในรถไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวเรารอการโดยสารเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังเอกมัยต่อไปครับ ในระหว่างนี้เราก็มาฆ่าเวลาไปกับวิวสองข้างทางกันก่อนเลย หรือไม่ก็อาจจะว้าไปยัง สถานีสยาม กันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงสถานีสยามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนขบวนรถเพื่อที่จะมุ่งหน้าไป สถานีเอกมัยนะครับ โดยเราจะต้องเปลี่ยนไปยัง BTS สายสีเขียวอ่อน หรือสายสุขุมวิทนั่นเอง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสายยาวนั่นแหละ ที่เป็นสายยาวเพราะว่าวิ่งตรงยิงยาว 3 จังหวัดเลย นั่นก็คือ ปทุม กรุงเทพ และก็สมุทรปราการ จากคูคตยันเคหะสมุทรปราการก็ กี่สถานีล่ะก็ประมาณเกือบ50 สถานีด้วยกันนะ พอลงบันไดเลื่อนก็จะมีป้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสายหนึ่งไปบางหว้าสายหนึ่งไปเคหะ เราไปยังซ้ายมือนะครับ นั่นก็คือสถานีเคหะ และ รถไฟก็ออกไปแล้ว โอ้โห น่าเสียดายจัง เราก็ต้องรอขบวนถัดไปแล้วล่ะสิ แย่จัง รถไฟก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้ เราก็ต้องรอรถไฟอีกขบวน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ตอนนี้ เอาเป็นว่า รอก็รอครับ เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ ในที่สุดรถไฟก็มาสักที เดี๋ยวเราก็ขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปเอกมัยกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามายัง รถไฟฟ้าขบวนนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปยังเอกมัยกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอกมัยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะถึงสถานีเอกมัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีเอกมัยเพื่อที่จะ เดินไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารสถานีเอกมัยครับ
ekkamai
ครับผมก็ถึง สถานีเอกมัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องแตะบัตรออกจากระบบของ BTS นะครับ เพื่อที่จะเดินไปยัง สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยหรือขนส่งเอกมัยนั่นแหละ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าขนส่งสายตะวันออกก็ได้นะครับผม นี่ครับสถานีเอกมัย มาถึงแล้ว โดยที่สถานีเอกมัยก็จะใช้ชื่อเดียวกับสถานีขนส่งเอกมัย โดยเราจะเดินไปไม่ไกลครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โดยในระหว่างนี้เราก็ต้องเดิน ไปแตะบัตร และบิดของเราเนี่ยออกจากระบบของ BTS นั่นเองครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่งเอกมัย พอเดินลงจากบันไดแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ เพื่อที่จะ ไปแตะบัตรออกจากระบบของ BTS แล้วก็มุ่งหน้าไปเอกมัย นะครับ โดยเราจะใช้ฝั่งนี้แหละ สำหรับใครที่มาจาก สยามหรือมาจากหมอชิดหรือคูคต นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ก็ออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทางออกที่จะมุ่งหน้าไป ขนส่งเอกมัยก็จะอยู่ที่ทางออกที่2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ลงจาก บันไดไปยังฟุตบาทนะครับ แล้วเราก็เดินไป ขนส่งเอกมัยเนาะ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ในระหว่างที่เดินเนี่ย ก็จะมีบรรยากาศระหว่าง BTS เอกมัยไปยังขนส่งเอกมัยยังไง เดี๋ยวเราไป ชมกันได้เลยครับ นี่ครับผมขนส่งเอกมัย ก็จะมีรถบัสรถทัวร์มินิบัสเข้าออกกัน เป็นว่าเล่นเลยครับ โดยเฉพาะรถบัสสายตะวันออก มาไม่ผิดครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดิน มาถึงขนส่งเอกมัยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการ และก็สาธิตวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามายังขนส่งเอกมัยแห่งนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปวิธีการเดินทาง และก็สาธิตการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามายังสถานีเอกมัยนะครับ ซึ่งทุกท่านไม่จำเป็นต้องเริ่มที่สถานีศาลาแดงแบบผมก็ได้ เราสามารถเริ่มขึ้นรถไฟฟ้าที่ไหนก็ได้ภายในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อที่จะมายังเอกมัยนะครับ หากทุกท่านมีข้อสงสัยก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวกลับมาอ่านและก็กลับมาตอบให้ในภายหลังนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปของนายดกในคลิปต่อๆไปครับผม และก็อย่าลืมติดตามนายดกตามช่องทางข้างล่างที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับนายดกนะครับนายดกยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายที่ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นายดกก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ